ยายลีสิผัดมักกะโรนี มื้อนี้หลานๆ มากันจ้ะ เนี่ยค่ะ ใส่ดอกกะหล่ำนี่ค่ะเนาะ นี่จ้ะ โอ้ย ไฟกะดับบัดนี้ สิได้เห็นหยังบ่เนาะ ใส่ไก่หน่อยหนึ่งเนาะ ให้หลานๆ แต่ยายนี่สิกิน บ่มักกินพวกไก่พวกหยังปานใดดอกค่ะ กินกะชิ้นสองชิ้น เด็กน้อยเพิ่นมักเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ เห็ดหอมสดค่ะ นะคะ แครอท หอมใหญ่ค่ะ ยายลีสิลงมือผัดก่อน ไฟกะดับพี่น้อง สิเห็นอิหยังบ่เนาะ อันอยู่ดีๆ ไฟกะดับ ขออนุญาตเด้อค่ะ ยายลีสิลงมือผัดแล้วบัดนี้ คือมามืดตื้อๆ แท้พี่น้องจ๋า อยู่ดีๆ ไฟกะดับ โอ้ย ค่ะ น้ำมันลงเนาะค่ะเนาะ ก็ยายลีใส่น้ำมันมะพร้าว โอ้ อีหยังก็บ่ได้เตรียม มืด มืด มืดคักพี่น้องจ๋า น่ะจ้ะ โอ้ย กระทะเดือด ยายลีก็สิใส่กระเทียม อันปกติอันผัดใส่เนยนั่นล่ะจ้ะ ไปซื้ออันชิ้นน้อยๆ เพิ่นเบิด เพราะว่าถ้าผัดใส่เนยมันสิหอมเนาะค่ะเนาะ ก็เลยใส่น้ำมันมะพร้าวนี่ล่ะจ้ะ มืดแน่เด้อพี่ๆ จ๋า เห็นหยังกับยายลีบ่นี่ ไฟระดับฉุกเฉินบางหนึ่งหันเองมากลง ค่ะ ยายลีก็สิใส่กระเทียมลงไปค่ะ หลานน้อยมักกินค่ะ ว่ายายอยากกินผัดมักกะโรนีค่ะ ยายลีก็เลยผัดให้หลานๆ กิน ใส่ไก่ไปจักหน่อยค่ะ โอ้ย หม้อก็ได้ หม้อต้มมักกะโรนี จักหน่อยมันก็สิมักกินหมูกินไก่เนาะนี่เนาะ แต่แม่นยายลีกินเองใส่ไข่อย่างเดียวก็พอละ มืดมืดพี่น้องเอ้ย ไฟอันใดก็มาดับฉุกเฉินให้ ใส่ไฟเล็กน้อยค่ะ ผัดไก่แล้วยายลีก็สิตามด้วยผักเนาะค่ะ หม้อนี่ละฮ้อนเร็วอยู่ค่ะ ใส่ผักลงไป ผักนี่ผู้เฒ่าดอกกิน เด็กน้อยคือสิบ่กินดอก จ้ะ ยายลีก็ใส่เห็ดหอมจ้ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเด้อ จ้ะ โอ้ย มาลงโปงเปง กินกันสี่ห้าคนพุ้นล่ะจ้ะนี่ ผัดผักให้สุกก่อนเนาะค่ะเนาะ ผักก็ชิ้นใหญ่โพด เด็กน้อยก็สิบ่มักกินปานใดดอกผักนี่ ค่ะ มีแต่ซุม สว นี่แหละจ้ะ บ่เห็นหน้ายายลีซ้ำ เห็นแต่ผัดกะพอเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ค่ะ แครอทลงค่ะ ใส่แครอทนำ เพื่อเด็กน้อย เพื่อหลานกินแครอทเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยหัดให้กินผักมันก็ดีค่ะ ดอกกะหล่ำนี่ อาจจะกินนิดเดียวนั่นละเด็กน้อย โอ้ กระทะใหญ่เลยค่ะ นี่จ้า ตามด้วยมักกะโรนีเนาะค่ะเนาะ ยายลีก็ลวกเรียบร้อยแล้ว โอ้ กระทะใหญ่เลยค่ะ นี่แหละค่ะ กินห้าคน พอดีค่ะ ผู้ละจานใหญ่ๆ ยายลีก็ มันเป็นกระทะเทียบกับใส่น้ำมันประมาณ 2 ช้อนครึ่งนี่แหละจ้ะ คันเป็นเนยมันก็สิหอมเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อมีแต่แท่งละ 100 กว่า ยายลีเคยซื้ออันก้อนน้อยๆ นั่น 15 บาทน่ะ เพิ่นว่าเบิดแล้ว ยายลีก็เลยมาเอาน้ำมัน ตามด้วยมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ ประมาณ 2 ช้อนค่ะ ซอสมะเขือเทศเดี๋ยวก็อยากออกเค็มแน่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ยายลีสิปรุงค่ะ น้ำตาลช้อนหนึ่งค่ะ ไฟแฮงหลายเดี๋ยวเปิดขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ น้ำมันหอยค่ะ ตอนนี้ก่อนเนาะ ซีอิ๊วเอาไว้ก่อน ย่านเค็ม โอ้ย <laughs> กระเด็นกระดอนพี่ๆ เอ้ย ผู้เฒ่าเฮ็ดหยังก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ โรยไข่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามักกะโรนีเฮาก็ต้มให้นิ่มแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย มืดหลายพี่น้องเอ้ย บ่เห็นอีหยังดอก มืด มืดอยู่ดีๆ ไฟก็ดับขึ้นมาซื่อๆ นี่ แต่กี้ก็บ่ดับ แต่ยายลีมาผัด จั่งใดจั่งดับบัดนี้ หาตะหลิวส่วนก่อน นี่จ้ะ เหลนๆ มักกิน เหลนน้อย นี่จ้ะ ยายลีสิซิมเบิ่งค่ะ ใส่หอมใหญ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตังโอนิดหน่อยค่ะ บ่กินก็ให้เคี่ยออกเอา เด็กน้อยกับผักบ่ถูกกัน มันก็ต้องใส่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใหญ่กินนำ หลานน้อยสองคน เหลนน้อยสองคน นอกนั้นก็ผู้ใหญ่ นี่จ้ะ ผัดมักกะโรนีไก่ ใส่ไข่ด้วย ยายลีสิซิมก่อน เป็นจั่งใดเนาะรสชาติ ว่าสิบ่ใส่ผงนัวเด้ ได้เรื่องบ่ แซ่บอยู่ โรยผงนัวจักหน่อยบ่ ย้านเด็กน้อยบ่กินให้ ซีอิ๊วหน่อยหนึ่ง โรยผงนัวจักหน่อยก่อนค่ะ เดี๋ยวว่า ยายทำอะไรไม่อร่อยเลยอีก บ้านเขาเจ้ากินเนาะค่ะ จักหน่อยพอ ส่ำนี่ล่ะ ใส่หลายกะกระดูกสิผุ นี่ค่ะ ผักก็กินพอกรอบๆ นี่ค่ะ บ่เอาสุกหลาย บ่เห็นหน้าเห็นตาซ้ำ กะละมังบักใหญ่หนึ่งค่ะ ห้าคน เด็กสอง ผู้ใหญ่สาม ปิดค่ะ เดี๋ยวสิเอาหน้าตาให้พี่ๆ เบิ่งกัน มันมืด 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 ไฟก็มาดับเอาใส่ ไม่หันเตรียมหยังก็บ่ดับเด้ค่ะ นี่จ้ะ โอ้ เป็นตากินอยู่ตัวละนี่ ผัดอุยุอาญะก็เป็นตากินอยู่ กระทะก็สิบ่ค่อย มันสิเลอะนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่ๆ มาเบิ่งหน้าตา ผัดมักกะโรนีนำกันสิเป็นจั่ง นี่จ้า ผัดมักกะโรนียายลี เป็นตากินบ่คะพี่ๆ จ้า มาเด้อ กินนำกัน จ้า จ้า